ครับสวัสดียามเช้าครับวันนี้เป็นวันที่ ผมตื่นแต่เช้าเนื่องจากว่าได้พักผ่อนเพียงพอเต็มที่ ตื่นมาประมาณ6โมงกว่าๆคือ ในช่วงท้ายๆเนี่ย ปรากฏว่า ผม งานเยอะนะฮะงานเยอะก็เลยทำให้ แบบพักผ่อนน้อยนะฮะแล้วทีนี้พอ มาที่นี่นะฮะ บางครั้งก็เป็นการเปลี่ยนสถานที่ เลยอาจจะยังไม่ได้พักผ่อนเพียงพอแต่ เข้าใจว่า ช่วงนี้นะฮะช่วงนี้เริ่มได้พักผ่อนบ้างแล้วก็ ดีขึ้นตื่นแต่เช้า การประชุมเราก็ได้ มุ่งเน้นในเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะว่า จะมี sector ไหนส่วนไหนที่เราควรจะสนับสนุนโดยเฉพาะ การที่จะนำการลงทุนมาประเทศไทย ด้วยเหตุที่ว่าเราต้องการที่จะเพิ่มเรื่องของ GDP growth เพิ่ม รายได้ให้กับประชาชนดังนั้นเราก็มองไปถึงเรื่องของ sector ใหม่ๆนะฮะก็ได้มีการพูดคุยกันมีวิทยากรหลายท่านมา เรื่องของการที่ไทยจะเป็นศูนย์กลางทางด้านการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเกี่ยวกับ ด้าน การเงินการธนาคารนะอาจจะเป็นเรื่องของ Digital Asset นะฮะ ซึ่ง หลายท่านก็อาจจะยังไม่ เข้าใจเท่าไหร่ผมเองนะ <laughs> ด้วยความสัตย์จริงผมก็อาจจะมีความรู้ไม่มากนักนะ ผมก็พยายามถามหลายท่านที่มีความรู้ก็ หาความรู้เพิ่มเติม ซึ่งก็จะ มาเกี่ยวโยงกับในเรื่องของ AI เรื่องของ Data Center เรื่องของ Semiconductor เรื่องของ หลายทีเดียวนะในการที่จะ นำสิ่งเหล่านี้นะฮะให้เกิดขึ้นดังนั้นเรื่องของ AI เนี่ยเราก็ใช้เยอะใน UAE อาบูดาบีผมก็มีจัดอบรมเรื่อง AI โดย เชิญอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถเนี่ยมาพูดออนไลน์นะแล้วก็ จะเชิญอาจารย์ไปพูดแบบ face to face ด้วยเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญ เราฟังในเรื่องของ AI อย่างผมอยู่ UAE เนี่ยเห็นเขา มุ่งเน้นเป็นอย่างยิ่งนะฮะเราก็ เหมือนว่าหาก เราไม่มีความรู้เราก็จะถูก left out ไปเหมือนแบบ เราเดินช้าๆเพื่อนคนอื่นวิ่งเร็วหรือว่าขับรถด้วยความเร็วสูงไปในถนนที่ราบเรียบเนี่ยเราจะตามเนี่ยอาจ จะยากใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ มีหลายอย่างที่เราควรจะ ให้ความสำคัญนะผมก็ได้ความรู้ได้ไอเดียแล้วก็ ที่อาบูดาบีที่ UAE เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสพบปะกับ นักลงทุนหลากหลายบริษัท ใหญ่ๆนะฮะพยายามที่จะ เชื้อเชิญให้เขาให้ความสำคัญหรือว่าให้ความสนใจประเทศไทย นะแล้ววันนี้ก็จะได้ความรู้เก็บไปเรื่อยๆนะฮะ ที่สำคัญในวงการทูตเนี่ย เราจะลืมในเรื่องของ geopolitics ไม่ได้ คนที่เป็นนักการทูตเนี่ยพื้นฐานจะต้องมี geopolitics นะครับ ก็นี่แหละแต่ว่าผมก็ยังไม่อยากจะพูดอะไรมากให้ เป็น เรื่องที่แต่ละท่านก็จะ ไปศึกษาค้นคว้าหรือว่าหลายท่านก็จะได้ข้อมูลอยู่แล้วนะฮะในเรื่องของ geopolitics ที่กำลังเกิดขึ้น ต่างๆ ในโลกนี้รวมทั้งเรื่องที่อาจจะเป็นเรื่องที่มี ประเด็นที่เกิดขึ้นในขณะนี้แต่ว่าในเชิงการทูตไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็พยายามที่จะแก้ไข เรื่องราวต่างๆด้วยวิธีการทูตด้วยสันติวิธีนะ ผมได้มีโอกาสที่ อยู่ในประเทศที่มุ่งเน้นในเรื่องของหลักขันติธรรม tolerance การอยู่ร่วมกันอย่าง สันตินะไม่ว่าเราจะมีความแตกต่าง ในเรื่องความเชื่อหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะอุดมการณ์เนี่ยแต่ ในฐานะความเป็นมนุษย์เนี่ยเราต้องอยู่ด้วยกันแล้วก็ ตอนที่นิมนต์ พระคุณเจ้าจากวัดนาหลวงท่านเจ้าคุณ พระภาวนาธรรมาภินันท์นะท่านก็ได้พูด ในประเด็นนี้นะฮะสันติสุขสันติธรรม นะฮะ สันติภาพเนี่ยผมก็ได้ฟังแล้วก็ นำมาครุ่นคิดต่อผมคิดว่า หลักการ ต่างๆเนี่ยที่อยู่ในศาสนาต่างๆแม้แต่คนไม่นับถือศาสนาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็ยังมีอยู่ในใจนะฮะก็แสดงให้เห็นว่าความดีความงามเนี่ย มีคุณค่ามีอยู่ในใจ ต่อให้เราจะพูดไม่พูดเนี่ยเขาก็ยังอยู่ในใจของเราแล้วก็เป็น แสงสว่างที่จะนำพาเราไปในเส้นทางที่ถูกที่ควรนะ วันนี้เป็นวันที่2ของการประชุมซึ่งผมก็ นั่งพักผ่อนอยู่เพราะว่าผมไม่ทานอาหารเช้าตื่นมาแต่เช้าอาบน้ำ หลังจากนั้นก็ พอใกล้ๆประชุมผมก็จะลงไปที่ห้องประชุมตอนนี้ก็พักผ่อนสบายๆนะฮะ ก็ลองดูว่าจะทำคลิปเรื่องอะไรบ้างนะผมก็ยังนึกไม่ค่อยออก <laughs> ตอนนี้มาถึงแล้วก็ยังพักผ่อนอยู่แต่ว่ามีโอกาสได้ไปที่เขาใหญ่นะฮะไปที่เขาใหญ่กับลูกชายไปทานสเต็กแล้วผมก็ได้คอมเมนต์ว่า บางร้านเนี่ยมัน อาจจะเงียบๆไปหน่อยหรือเปล่านะฮะผ่านไปหลายร้านที่แบบ เหมือนแบบ ร้างนะหรือว่าเราอาจจะไปผิดฤดูไหม <laughs> เพราะว่าความที่เราไม่ได้อยู่เมืองไทยก็อาจจะแบบไปแบบอาจจะไม่ได้ไปในช่วงของ ช่วงพีคของการท่องเที่ยวนะก็เนี่ย การกลับมาเมืองไทยทุกครั้งเนี่ยมีความสุขมากแล้วก็ เห็นสิ่งใหม่ๆ ก็ยังมองดูว่า ตึกข้างๆเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะเดินไป พบกับท่านทูตบางท่านนะก็ยัง ดูเวลาอยู่ว่าจะพอไหวไหม ถ้าจังหวะไหนไหวเนี่ยก็อาจจะแวบไปนิดหนึ่งนะฮะก็เนี่ยก็ทักทายมาสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ